สวัสดีค่ะ พบกับครูน้อยบอนสีค่ะ วันนี้ครูน้อยจะ หมักใบก้ามปูให้ดูนะคะสำหรับใครที่มีใบก้ามปูอยู่ข้างๆบ้าน หรือใครจะซื้อมาก็ได้สำหรับของครูน้อยนี่ ในหมู่บ้านเขามีใบก้ามปูครูน้อยก็ จะให้คนเขา กวาดมาขายนะคะ อันนี้เป็นใบก้ามปูที่ยังไม่ได้ผ่านการหมักนะคะ จะเป็นแบบนี้จะมีทั้งก้านทั้งอะไรมาครูน้อยก็ไม่ได้เอาออกหรอก ตอนแรกก็เอาออกอยู่ตอนหลังมันเยอะพวกก้านพวกอะไรเนี่ยคนที่เขานำมาขายเขาก็ไม่ได้เอาออกให้คุณน้อยก็เลยมาหมักตามนี้เลยนะคะสำหรับใบก้ามปูถ้าเกิดลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นใบก้ามปูสดนะคะ ถ้าเรานำมาใช้เนี่ยมันก็ไม่ดีสำหรับพืชนะคะ นี่นะคะ ควรจะนำไปหมักก่อน วิธีการหมักของครูน้อยนะคะ เนี่ยครูน้อยจะนำน้ำใส่ถัง อันนี้เป็นแล้วแต่ใครจะใช้ถังแบบไหนนะคะ ปกตินี่ครูน้อยจะหมักใน ถังดำที่เป็นถังขยะน่ะบรรจุน้ำ100 ลิตรน่ะครูน้อยจะหมักทีละ2ถังนะคะ อันนี้จะทำให้ดูก็เลยลดปริมาณลงแต่ทำให้ดูว่าทำแบบนี้ เสร็จแล้วครูน้อยจะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบนี้นะคะ ที่ครูน้อยทำเอง ปกติถ้าเกิดเป็นถัง100 ลิตรนะคะ ครูน้อยใส่2ขวดเลยนะคะ ใส่2ขวดขวดละ 1,500 มล.นะคะ แต่อันนี้แค่ถัง20 ลิตร ครูน้อยจะใส่แค่600 มล.นะคะ เนี่ย ครูน้อยใส่ไปเลยนะคะ เนี่ย ตอนนี้ใส่น้ำไปแล้วนะคะ หรือถ้าใครมีมากก็ใส่มากได้นะคะ บางทีครูน้อยก็ไม่ได้เจาะจงหรอกบางทีก็2ขวด3ขวด อันนี้ทำให้ดูสำหรับใครที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เนี่ย อันนี้ครูน้อยทำไว้เยอะ อันนี้ใช้ได้หมดแล้วนะคะ เพราะว่าผ่านการ ทำมาแล้วเกิน2เดือนนะคะ เนี่ย ครูน้อยทำแบบนี้ แล้วก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ จริงๆครูน้อยเติมน้ำไปแล้วแหละ ใส่ให้ดูว่าเนี่ยเติมน้ำแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ หมักทิ้งไว้ ปกติครูน้อยก็บางทีก็วัน บางทีก็2วัน บางทีก็ลืม ก็3วันก็แล้วแต่ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยหมักไว้แบบนี้ จะไว้ในร่มหรือหาอะไรคลุมก็ตามสะดวกนะคะ นี่ หมักไว้แบบนี้นะคะ หลังจากหมักไปแล้วนะคะ เนี่ยครูน้อยจะหมักประมาณ2หรือ3วันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้พอเป็นแบบนี้นะคะครูน้อยจะ เอามาแล้วก็มาล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างน้ำเปล่านะคะ อันนี้เป็นใบก้ามปูหมักที่ครูน้อยยังไม่ได้เอาออกมาเนี่ย ถ้ามีกิ่งไม้กิ่งอะไรนี่ก็เอาออกนะคะ เนี่ย เอาออกมาแล้วก็ นำน้ำใส่กะละมัง แล้วก็ เอาใบก้ามปูนี้ไปใส่ในกะละมังล้างน้ำเปล่ารอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนำมาตากแดดค่ะ เนี่ย อันนี้ใบก้ามปูที่ผ่านการหมักแล้วจะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ ยิ่งตากให้แห้งกรอบยิ่งดีเลยนะคะ เวลาเรานำมาใช้เราอาจจะบีบๆให้เขา เล็กๆลงนะคะ นี่ถือว่ายังไม่กรอบ เพราะว่าช่วงนี้แดดไม่ค่อยดี ครูน้อยกลัวฝน บางทีก็ต้องหาอะไรปิดไว้ไม่อยากให้เปียกอีก แต่บางทีก็ลืมเก็บฝนตกเปียกก็ไม่เป็นไรนะคะ ตากทิ้งไว้เลย ครูน้อยเอานำมาใช้ยังไม่ทันกรอบ ครูน้อยก็นำมาใช้นะคะ ครูน้อยจะไปผสมกับดินปลูกนะคะ ผสมกับดินปลูก ผสมกับ ปุ๋ยคอก แล้วก็มาปลูกบอนสีนะคะ แต่สำหรับอย่างอันเนี้ย อันนี้ครูน้อยไม่ได้ผสมดินปลูกนะคะ ครูน้อยใส่ปุ๋ย แล้วก็นำใบก้ามปูเนี่ยมาโรยหน้าดินไว้นะคะ ป้องกันหน้าดินแห้งนะคะ สำหรับน้ำที่เหลือจาก การหมักนี้นะคะ เราสามารถไปเทรด ไม้ผลของเราได้นะคะ ครูน้อยจะไม่กล้าเอาไปรดโคนต้นไม้เล็ก ๆ เพราะว่าในนี้มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเยอะ ครูน้อยกลัวจะเยอะเกินไป ครูน้อยก็จะไปใส่ต้นมะม่วง ต้น น้อยหน่าอะไรที่หรือขนุนที่ต้นใหญ่ ๆ นะคะ ที่ไม่เป็นอันตราย อย่าไปทิ้งนะคะนำไปเทรดได้เลยนะคะ เนี่ย ล้างสักรอบหนึ่งแต่น้ำมันจะเน่านะคะ ยิ่งทิ้งไว้หลายวันนี่เน่าน้ำจะเหม็นเลย แต่พอเราตากแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ย ยิ่งตากให้แห้งกรอบยิ่งดีเลยนะคะ บางคนนี่เขาใช้ใบกำปูล้วนๆเลย บีบให้เป็น เล็กๆเลยนะคะ แล้วนำไปปลูกบอนสีที่แยกจากกระถางจากการผ่าหัวหรือเพาะเมล็ด แต่สำหรับของครูน้อยนี่ ครูน้อยไม่เคยได้ผ่าหัวหรือไม่ได้เพาะเมล็ด ครูน้อยก็จะทำแบบนี้แล้วไปผสมกับดินปลูก แล้วก็ปลูกบอนสีที่แยกกระถางนะคะ เนี่ย บางคนเขาก็ไม่ใส่ปุ๋ยคอกเลยนะคะ แต่ครูน้อยจะ ถ้าเกิดเป็นต้นเล็กๆครูน้อยใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ บางทีก็ใส่ ปุ๋ยละลายช้าก็แล้วแต่สะดวกว่ามีอันไหน นี่นะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งตากนานยิ่งดี บางทีตากทิ้งไว้เลยค่ะ ไม่ต้องไปสนใจโดนแดดโดนฝนก็ปล่อยเขาเลยนะคะ เนี่ย ทำแบบนี้นะคะ รับรองบอนสีของเพื่อนๆจะงามค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าครูน้อยจะหมักใบมะขามให้ดูนะคะ ว่าใบมะขามก่อนที่เราจะนำมาใช้เราหมักแบบไหนนะคะ อาจจะผสมปุ๋ยคอกหมักก็ได้นะคะ ครูน้อยจะทำให้ดู ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมติดตามต่อนะคะ ครูน้อยจะมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ อย่าเพิ่ง ไปไหนนะคะ คอยติดตามชมค่ะ วันนี้มีบอนสีสวยๆมาให้เพื่อนๆรับไปเลี้ยงนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วและกระถาง 6 นิ้วค่ะ รับรองต้นใหญ่นะคะนำไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยค่ะ มาดูต้นแรกนะคะ ต้นนี้ชายชนค่ะ ชายชนต้นนี้อยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ เนี่ย มีลูกน้อยด้วยนะคะ เขามีหัวใหญ่นะคะเนี่ย อันนี้เลี้ยงนอกตู้เนี่ยใบเขาจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่พันธุ์นี้ถ้าเกิดเลี้ยงในตู้ใบเขาจะสูงยืดยาวไม่สวยนะคะอันนี้เลี้ยงนอกตู้ อันนี้แดงสวยเลยนะคะ อันนี้ยอดที่แทงมาใหม่ก็แดงนะคะ ครูน้อยขอ150 บาทค่ะ อยู่ในกระถาง6 นิ้วเลยนะคะ รับรองต้นนี้ นำไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยค่ะการเลี้ยงบอนสีนอกตู้ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะบอนสีถึงจะโตนะคะอย่างบอนสีของครูน้อยที่เลี้ยงนอกตู้เนี่ยไม่ใช่ว่าเลี้ยงเดือน2 เดือนแล้วเขาจะโตแบบนี้นะคะอันนี้ต้องใช้เวลาเป็นปีนะคะเพราะว่าคน บอนสีที่อยู่นอกตู้น่ะเขาจะเจริญเติบโตช้ากว่าที่อยู่ในตู้แต่พอโตแล้วเขาก็จะแข็งแรงค่ะ นี่นะคะ ต้นแรกชายชนค่ะ ต่อไปต้นต่อไปค่ะต้นนี้มงกุฎเพชรค่ะ มงกุฎเพชรต้นนี้ กัดสีสวยมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้ใบเก่ายังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดมงกุฎเพชรเนี่ยเวลาเขากัดอันนี้คือกัดสีเต็มที่แล้วเนี่ย ใบเขาจะเป็นแดงเส้นใบสวยเลยนะคะกระดูกสีเขียว อันนี้เขากำลังแทงยอดมาใหม่ค่ะ อยู่ในกระถาง6เหมือนกันนะคะ150 บาทเหมือนกันค่ะ ต่อไปต้นนี้บัวมนสวรรค์ค่ะ มนสวรรค์ต้นนี้ก็ใหญ่มากนะคะ รับรองทุกต้นบอนสีของครูน้อยวันนี้ต้นใหญ่หัวใหญ่นะคะเนี่ย ครูน้อยไม่อยากให้ใหญ่มากกว่านี้ถ้าใหญ่มากกว่านี้ครูน้อยแพ็คยากครูน้อยก็จะ เอามาขายประมาณนี้ ช่วงนี้บอนสีจะเจริญเติบโตดีนะคะรับรองใครที่รับไปเลี้ยงไม่ผิดหวังเลยแต่ก่อนราคาแพงทั้งนั้นเลยนะคะครูน้อยก็ไม่ค่อยกล้าจับต้องตอนนี้บอนสีราคาถูกแล้วแม้กระทั่ง บอนสีที่ราคาแพงๆเมื่อก่อนตอนนี้ก็ราคาหลักร้อย เพื่อนๆอย่าลืม ตามเก็บนะคะชอบตัวไหนรักตัวไหนเก็บเลยค่ะไม่ต้องเสียดายยังไงเขาก็สวยสวยเหมือนที่ตอนราคาแพงๆนะคะไม่ใช่ราคาถูกแล้วบอนสีเขาจะไม่สวย เขายังสวยเหมือนเดิมค่ะ อันนี้มนต์สวรรค์นะคะมนต์สวรรค์ก็เป็นบอนสีที่โตเร็วใบใหญ่นะคะ ต่อไปต้นนี้ ศิลาเพชรค่ะ ศิลาเพชรนี่เวลาเขากัดสีนี่สวยเลยนะคะ เนี่ย หัวเขาใหญ่นะคะรับรองครูน้อยรับรองเลยนะคะทุกต้นหัวใหญ่ทุกต้นเลยนะคะเลี้ยงมาเป็นปีแล้วนะคะ เป็นบอนสีที่เขาทิ้งใบไปแล้วก็เขางอกขึ้นมาใหม่ ไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยค่ะหรือถ้าโตกว่านี้อีกสักนิดนึงงามสักหน่อยเพื่อนๆอาจจะรื้อหัวมาผ่าหัวทำจำนวนก็ได้นะคะ อันนี้ มงกุฎขอโทษค่ะศิลาเพชรค่ะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้ครูน้อยไม่แน่ใจว่าเป็นบางใหญ่หรือเปล่าแต่ต้นเขาใหญ่มากเลยนะคะหัวเขาใหญ่เนี่ย อันนี้ใบเขาแทงขึ้นมาใหม่ อยู่ในกระถาง6นะคะเนี่ย หัวใหญ่มากเลยเนี่ยเพราะก็ดูเนี่ย ใบแรกที่เขาแทงมานี่จะใบใหญ่มากสังเกตบอนสีหัวใหญ่ๆเวลาเขาแทงใบแรกมานี่จะใหญ่แบบนี้เลยนะคะอันนี้ใบที่2ก็เกิดมาใหม่นะคะ ต่อไปต้นนี้ ครูน้อยแบ่งในนามลูกไม้นะคะเป็นฟอร์มกอเลยค่ะเนี่ยในกระถางนี้มี1 2 3ประมาณ4หรือ5ต้นนี่แหละค่ะ ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8หรือกระถาง10ได้เลยนะคะเนี่ย ใครไม่ติดใจว่าบอนสีเขาชื่ออะไรเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงาม จะไปเลี้ยงลงดินก็ได้หรือเปลี่ยนกระถางวางไว้หน้าบ้านก็ได้ บอนสีประเภทนี้จะเลี้ยงง่ายนะคะเนี่ย ถึงแม้จะมีสีแดงเยอะแต่เขาโตเร็วนะคะเนี่ยแตกกอเร็วเลยหัวเขาใหญ่นะคะเขาแตกกอเนี่ยครูน้อยไม่ได้เอาหลายต้นมาปลูกนะคะเขาแตกกอมาเองนะคะ ต้นนี้ครูน้อยแบ่งในนามลูกไม้นะคะ ต่อไปต้นนี้เพชรเจ็ดสีค่ะ เพชรเจ็ดสีนี่เลี้ยงไปเลี้ยงมาบางทีก็จะด่างนะคะอย่างต้นเนี้ย ตอนแรกก็เหมือนกันน่ะ คือจะด่างหรือไม่ด่างไม่รู้เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ด่างเฉยเลย เนี่ย แต่ถึงแม้จะไม่ด่างนะคะอย่างต้นนี้นี่ก็เพชรเจ็ดสีนะคะเนี่ยเขาจะกัดสีแบบนี้เลยแต่นี่เขายังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ คุณน้อยก็รอลุ้นว่าใบใหม่ก็จะด่างมานี่คล้ายๆจะด่างด้วยนะคะเนี่ย เขาเกิดลูกใหม่อันนี้อยู่ในกระถาง8นะคะเพื่อนๆรับไปไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยนะคะ รับรองเพชรเจ็ดสีที่ ไม่ด่างนะคะเขาจะสวยและโตเร็วนะคะนี่เขาแทงยอดมาใหม่ มันลุ้นว่าเลี้ยงไปเลี้ยงไปเขาจะด่างไหมเหมือนพรเจ้าสัวนะคุณน้อย ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่าพรเจ้าสัวลุ้นด่างคุณน้อยปลูกไปปลูกมาเขาก็ด่างเฉยเลยเพราะว่า เขาผ่าหัวมาจากต้นด่างเพราะฉะนั้นเขาก็มีโอกาสด่างนะคะเพชรเจ็ดสีนี่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ขอ150 บาทเหมือนกันนะคะ อ่ะต่อไปต้นนี้ ต้นนี้ครูน้อยไม่แน่ใจว่า เป็น กวนอูหรือว่าตะละแม่กุสุมานะคะแต่เป็นฟอร์มกอนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว ในกระถางนี่มีเกือบ10ต้นเลยนะคะ ต้นนี้ครูน้อยขอ190 บาทนะคะเพราะเขาเยอะมากเลย ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10ได้เลยนะคะอันนี้เขาอยู่ในกระถางเล็ก ใบเขาก็จะเล็กๆไปหน่อยเพราะว่าเขาแย่งอาหารกันครูน้อยยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางแต่ถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10นะคะ อาหารดีปุ๋ยดีนี่ใบเขาจะใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยบอนสีประเภทนี้นะคะใบเขาจะใหญ่สะโพกใหญ่นะคะ ตอนนี้เขายังเล็กอยู่ให้เขาโตอีกหน่อยโตเต็มที่เราจะดูออกว่าเขาเป็นพันธุ์อะไรนะคะ พันธุ์ประเภทนี้ก็จะมีกวนอูตะละแม่กุสุมา แล้วก็ ฮองเฮาอะไรพวกนี้นะคะ ต้องให้โตเต็มที่ก่อนนะคะสำหรับใครที่รู้ว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์อะไรก็รับไปเลี้ยงนะคะ ครูน้อยขอ190 บาทนะคะ ใครจะรับกี่กระถางก็ได้ครูน้อยขอค่าส่ง50 บาทค่ะ จะส่งให้พรุ่งนี้นะคะ เนี่ย อันนี้เป็นฟอร์มกอสวยเลยนะคะ ขนาดเขา ก้านเล็กๆนะคะ แต่ไม่ต้องค้ำเลยค่ะ เพราะว่าเขาเลี้ยงนอกตู้แข็งแรงค่ะ บอนสีนอกตู้แข็งแรงทุกต้นค่ะ ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เงินแสนค่ะ เงินแสนในกระถางนี้นะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ มีหลายต้นมากเลย 1 2 3 มี3หรือ4ต้นนี่แหละ เลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะคะ หรือใครจะไปแยกก็ได้ แต่ใครไปแยกนี่ก็ต้องทำใจนะคะ เป็นเดือนเขาถึงจะฟื้นตัว เนี่ยเขาเริ่มเจริญเติบโตแล้วนะคะ เนี่ยใบนี้ใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยใบใหญ่มาก เป็นไม้กัดสีนะคะ เงินแสน เวลาเขากัดสีเขาจะโชว์กระดูกสวยเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้ครูน้อยขอ190 บาทค่ะ ครูน้อยมี190 บาทอยู่2กระถางนะคะ นอกนั้นก็จะเป็น150 บาทหมดเลย ใครสนใจต้นไหนแจ้งชื่อมานะคะ ว่ารับต้นไหนไม่ต้องส่งรูปมาให้ครูน้อยดูก็ได้ค่ะ ครูน้อยจำได้ นี่นะคะ วันนี้ครูน้อยมีบอนสีมาแค่นี้ค่ะ ใครสนใจทักมาเลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอ ครูน้อยจะจัดส่งให้พรุ่งนี้ค่ะ นี่โดยเฉพาะต้นนี้ชายชน รีบจองเลยนะคะ มีต้นเดียว เนี่ยสวยมากเลยแข็งแรง ทุกต้นครูน้อยเลี้ยงนอกตู้หมดเลยนะคะ เนี่ย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะสำหรับการหมักใบก้ามปูนี่ เพื่อนๆหากไม่เคย ทำก็ลองไปทำดูนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าครูน้อยจะ นำใบมะขามมาหมักให้ดูว่าเวลาเรา ผสมดินปลูกผสมใบมะขามด้วยใบมะขามที่ก่อนที่เราจะนำมาใช้เราจะทำยังไงครูน้อยจะทำให้ดูนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ